ครับนี่ก็ลุงหว่างก็มาเต่างอยนะครับ แล้วก็จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีนะครับ พอดีรถ เออรถหลานนะครับ จอด แล้วก็ลุงหว่างก็ ลงมาดูนะครับ ลงมาดูวัดนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นวัด เอ่อสิรินะครับสิริมังคละเต่างอยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเต่างอยนะครับ แล้วก็เป็นวัดนี้นะครับ ก็สวยงามมากครับ เดี๋ยวลุงหว่างถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายรอบๆก่อนนะครับ ปึ๊บก่อนนะครับ ถ่ายดู มานะครับอันนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามอยู่นะครับวัดที่สวยงาม เดี๋ยวลุงหว่างพาเลาะๆเรียบๆไปก่อนนะครับ ครับแล้วก็ดูก็สวยงามนะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ ครับอันนี้ก็ พระธาตุเต่างอยนะครับนี่ก็พระธาตุเต่างอย ครับแล้วก็พระธาตุเต่างอยนะครับ ดูนะครับดู เดี๋ยวลุงหว่างให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าวิวสวยนะครับวิวสวยบรรยากาศดีนะครับ โล่งๆเลยนะครับโล่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวลุงบางให้ดูรอบๆนี้ก่อนนะครับ ก็เย็นดีนะครับก็เย็นดี ครับอันนี้ก็ลุงวางก็มากับน้องตองน้องแหม่มนะครับก็รออยู่ในรถนี่แหละครับ เดี๋ยวลุงวางให้ดูเลยครับ ดูบนท้องฟ้าก่อนนะครับดูดูบนท้องฟ้าก่อน ครับเดี๋ยวลุงวางเดิน เดินมารอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยววนๆก่อนเดี๋ยวดูวนๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับดูแล้วก็สวยงามมากนะครับสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวลุงวางให้ดูหมดนะครับเดี๋ยวลุงวางให้ดูหมด ครับนี่ก็ให้ดูไปก่อนนะครับ ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ครับนี่ก็ท้องฟ้าก็สดใสนะครับท้องฟ้าก็สดใส อันนี้ก็วัดก็รู้แล้วนะครับวัดนี้ก็รู้แล้ว ก็มีชื่ออยู่แล้วนะครับ เดินมารอบๆเลยนะครับ นี่ก็วัดเต่างอยนะครับ อยู่ใกล้ถนนนี่แหละครับ ครับนี่ลุงหว่างก็มาเที่ยวมาชมดูก็สวยมากนะครับสวยงาม ครับก็แดดก็ร้อนนะครับแดดร้อนเดี๋ยวลุงหว่างก็ หลบๆก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างพาเดิน เลาะๆเรียบๆไปเลย ครับอำเภอเต่างอยนะครับนี่ก็อำเภอเต่างอย นี่นะครับ ครับลุงหว่างก็ยืนอยู่ตรงร่มนี่ก็ร่ม ลมพัดดีนะครับเย็น เย็นเย็นวืบวืบวาบวาบอยู่นะ <laughs> ทั้งเย็นทั้งร้อนนะครับออกตากแดดก็ทั้งเย็นทั้งร้อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างให้ดูเลยนะครับ ฟืบฟืบเลย ครับวัดนี้ก็รู้ชื่ออยู่นะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ